สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนในวันพฤหัสที่ 18 มิถุนายน 2563 กับดิฉันสุชาดานิ่มนวลนะคะ รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพ เราพบกันทุกวันนะคะ ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกาค่ะ วันนี้ไปเริ่มต้นกันที่ภารกิจของผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะ ในฐานะหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง เดินทางไปตรวจเยี่ยมสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ได้มอบหมายให้พลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในฐานะหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง ตรวจเยี่ยมสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยมีพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมทั้งผู้บังคับบัญชา และกำลังพลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้การต้อนรับ ซึ่งการตรวจเยี่ยมในครั้งนี้เพื่อนำความห่วงใยและคำชื่นชมจากนายกรัฐมนตรีมายังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกนาย ซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างหนักตลอด 24 ชั่วโมง และถือเป็นหน่วยหลักในการจัดกำลังเข้าร่วมปฏิบัติการภายใต้สบคและสปม.ในการบังคับใช้มาตรการต่างๆ ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นโดยลำดับ ซึ่งนอกจากจะเป็นที่เชื่อมั่นและได้รับการยอมรับจากภายในประเทศแล้ว องค์กร Global COVID-19 หรือว่า GCI ยังจัดให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ฟื้นตัวจากโควิด -19 เป็นอันดับ 2 ของโลกอีกด้วย ทั้งนี้ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงหรือสปม.ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในการแจ้งเบาะแสของผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการผ่านทางสายด่วนนะคะ ก็คือหมายเลข 191 1599 และ 1138 ตลอดจนการลงทะเบียนเข้าใช้งานแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันไทยชนะ เพื่อร่วมกันประเมินผลสถานประกอบการที่ประชาชนไปใช้บริการ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการให้ข้อมูลสถานประกอบการที่อาจจะมีข้อบกพร่องอยู่ โดยทหารและตำรวจขอยืนยันความพร้อมในการบูรณาการความร่วมมือปฏิบัติภารกิจตามนโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 รวมทั้งแก้ไขปัญหาสำคัญด้านอื่นๆของชาติอันจะนำมาซึ่งความมั่นคงและความสงบสุขของพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ อุปกรณ์ที่จำเป็นช่วยในการป้องกันเชื้อโรคยังมีความสำคัญค่ะ ล่าสุดผู้บัญชาการทหารอากาศได้ส่งมอบที่กดเจลแอลกอฮอล์แบบเท้าเหยียบให้กับโรงเรียนในพื้นที่ของกองทัพอากาศ เพื่อป้องกันการติดเชื้อของโควิด -19 ในช่วงใกล้จะเปิดเทอมวันที่ 1 กรกฎาคมนี้แล้วค่ะ พลอากาศเอกมานัสวงศ์วาดผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นประธานส่งมอบที่กดเจลแอลกอฮอล์แบบเท้าเหยียบหรืออินทรีย์อนามัยให้กับโรงเรียนอนุบาลฤทธิยวรรณาลัยโรงเรียนฤทธิยวรรณาลัยประถมศึกษาและมัธยมศึกษารวม 80 ชุด โดยอินทรีย์อนามัยผู้บัญชาการทหารอากาศได้มอบหมายให้กรมสรรพาวุธทหารอากาศจัดสร้างเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคการศึกษาของสถานศึกษาในกองทัพอากาศรวมถึงโรงเรียนบริเวณใกล้เคียง ซึ่งที่กดเจลแบบเท้าเหยียบอินทรีย์อนามัยนั้นมีรูปแบบที่น่ารักสวยงามสามารถปรับลดความสูงของที่กดเจลให้มีความเหมาะสมกับการใช้งานของเด็กๆในแต่ละระดับชั้นได้ และยังมีชื่อเรียกแบบไม่เป็นทางการด้วยว่าอินทรีย์อนามัยจิ๋ว ซึ่งทางผู้บัญชาการทหารอากาศกล่าวว่ากองทัพอากาศมีความห่วงใยเรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เป็นอย่างมากและจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมก่อนที่โรงเรียนจะเปิดเทอมจึงได้สร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาเพื่อรองรับกับมาตรการป้องกันโรคติดต่อเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนมากขึ้นและยังได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่ากองทัพอากาศจะผลิตหน้ากากอนามัยสำหรับเด็กเล็กจนถึงเด็กโตรวมถึงเฟสชิลด์เพื่อนำมามอบให้กับโรงเรียนได้ใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ ช่วงนี้เราไปดูความพร้อมการเตรียมตรวจคัดเลือกทหารเกณฑ์ในปี 2563 กันนะคะ ล่าสุดทางกองทัพบกก็เตรียมความพร้อมแล้ว แต่ว่าเน้นมาตรการ Social Distancing ค่ะ เพื่อป้องกันโควิด -19 และแจ้งเตือนผู้ที่ต้องการเข้ารับการตรวจเลือกทุกคนนะคะ ต้องไปแก้ไขหมายเรียกใหม่เริ่มต้นในวันที่ 26 มิถุนายนนี้ค่ะ ตามที่กระทรวงกลาโหมโดยกองทัพบกต้องประกาศเลื่อนการตรวจเลือกทหารกองประจำการจากเดิมเป็นห้วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม 2563 และการตรวจเลือกก็มีการปรับกระบวนการขั้นตอนต่างๆเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการป้องกันโควิด -19 และวิถีปฏิบัติใหม่รวมถึงการเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing ชายไทยที่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกในปีนี้นะคะคือผู้ที่มีอายุ 21 ปีบริบูรณ์เกิดพ.ศ. 2542 กับผู้ที่มีอายุ 22 ถึง 29 และเกิดพ.ศ. 2534 ถึง 2541 ที่ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือกหรือเคยเข้ารับการตรวจเลือกแล้วแต่ผลการตรวจเลือกยังไม่แล้วเสร็จทุกคนจะต้องปฏิบัติดังนี้นะคะลำดับแรกก็คือการไปแก้ไขหมายเรียกเข้ารับราชการทหารแบบสด35 ใหม่ในระหว่างวันที่ 26 มิถุนายนถึง 22 กรกฎาคมนี้ค่ะไปที่หน่วยสัสดีเขตอำเภอตามภูมิลำเนาทหารและให้แจ้งความประสงค์ด้วยว่าต้องการสมัครเป็นทหารต้องการจับฉลากตรวจเลือกทหารหรือว่าต้องการผ่อนผันค่ะ และล่าสุดนะคะพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกได้อนุมัติมอบโควต้า 560 อัตราให้ทหารกองประจำการเข้าเป็นนักเรียนนาย10ในปี 2564 ส่วนทหารกองเกินที่จะเข้ารับราชการทหารกองประจำการนั้นยังคงได้รับสิทธิ์ขณะที่รับราชการอยู่แล้วหลายสิทธิ์มากมายนะคะทั้งเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงและเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวได้รับเครื่องแต่งกายเครื่องนอนเครื่องสนามของใช้ส่วนตัวสิ่งอำนวยความสะดวกและกิจกรรมสันทนาการสิทธิในการรักษาพยาบาลตลอดระยะเวลาที่เป็นทหารกองประจำการค่ะ นอกจากนี้ก็ยังจัดให้มีการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจนสำเร็จการศึกษาตั้งแต่มัธยมศึกษาตอนต้นหรือมัธยมศึกษาตอนปลายรวมถึงยังได้รับสิทธิพิเศษในการสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนทหารอีกด้วย โดยผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากระดับม.6 หรือเทียบเท่าและมีอายุไม่เกิน 24 ปีบริบูรณ์มีสิทธิสอบคัดเลือกเป็นนักเรียนนาย10ทหารบกได้จากนั้นถ้ามีผลการเรียนที่ดีเยี่ยมจะได้รับการคัดเลือกเป็นนักเรียนเตรียมทหารและทหารกองหนุนที่ปลดประจำการก็มีสิทธิสมัครสอบคัดเลือกบรรจุเข้ารับราชการตามหลักเกณฑ์คุณสมบัติและการได้รับคะแนนเพิ่มตามส่วนราชการต่างๆนั้นๆด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้รับการฝึกและส่งเสริมวิชาชีพก่อนจะปลดประจำการเพื่อพัฒนาฝีมือแรงงานในสาขาวิชาชีพต่างๆอย่างเช่นช่างยนต์ช่างไฟฟ้าช่างปูนช่างไม้ช่างตัดผมหรือวิชาชีพทางการเกษตรค่ะ ซึ่งก็จะได้รับการพิจารณาเข้าทำงานกรณีพิเศษและเมื่อครบกำหนดประจำการสามารถสมัครเข้ารับราชการต่อไปได้โดยไปแจ้งความประสงค์กับต้นสังกัดนะคะที่ตนเองไปประจำการอยู่ค่ะ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามความคืบหน้าเรื่องการยิงดาวเทียมค่ะ
มหันตภัยเชื้อร้ายโควิด -19 โจมตีและเข้าทำลายทุกอย่าง ทั้งเศรษฐกิจ สังคม วิถีชีวิต แต่ความสวยงามของความเป็นไทย วัฒนธรรมอันดีงาม ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ร่วมส่งต่อกำลังใจอย่างไม่สิ้นสุด เราจะผ่านฝันร้ายนี้ด้วยความแข็งแกร่งของคนไทยไปด้วยกัน
กลับมาช่วงนี้นะคะติดตามความคืบหน้าในการยิงนำส่งดาวเทียมนภา1ค่ะซึ่งกำหนดเดิมจะมีการนำส่งในวันศุกร์ที่ 19 มิถุนายนนี้นะคะแต่ล่าสุดค่ะทางกองทัพอากาศได้รับแจ้งจากบริษัท Ariane Space ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบการยิงจรวดนะคะบอกว่าสภาพอากาศในวันดังกล่าวนั้นไม่เอื้ออำนวยจึงจำเป็นต้องเลื่อนออกไปก่อนติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
การส่งดาวเทียมดวงแรกของกองทัพอากาศขึ้นโคจรในชั้นอวกาศนั้น ถือเป็นเหตุการณ์ที่ต้องจารึกในหน้าประวัติศาสตร์ของทัพฟ้าไทย เพราะถือเป็นการยิงส่งดาวเทียมเพื่อความมั่นคงขึ้นสู่อวกาศเป็นครั้งแรก ซึ่งดาวเทียมดวงนี้มีชื่อว่านภาหนึ่งเป็นดาวเทียมดวงแรกของกองทัพอากาศ ใช้ในภารกิจลาดตระเวนและเฝ้าตรวจทางอวกาศ ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการทางอวกาศกองทัพอากาศกล่าวถึงความจำเป็นที่จะต้องมีการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจทางอวกาศ เป็นเพราะว่าปัจจุบันผลประโยชน์ของชาติทางอวกาศนั้นมีมูลค่ามากถึง 5.6 หมื่นล้านบาท เพราะฉะนั้นกองทัพอากาศจึงจำเป็นที่จะต้องดูว่าดาวเทียมของประเทศไทยเหล่านั้นมีปัญหาหรือว่ามีสิ่งใดที่ไปรบกวน จนทำให้ดาวเทียมของประเทศไทยเหล่านั้นไม่สามารถทำงานได้หรือไม่
เพราะนั้นจะเห็นว่าขยะอวกาศที่มันเต็มไปหมดเลยนี่คือหน้าที่ของกองทัพอากาศในการที่กลางคืนเนี่ยผมก็จะต้องดูแล้วพวกดาวเทียมพวกนี้ให้แล้วก็ดาวเทียมที่ชั้นต่ำเพื่อที่เป็นของไทยของเราว่า มีขยะอวกาศหรือมีอะไรที่จะมาคุกคามไหม ซึ่งเราเคยเจอว่าดาวเทียมของเราอยู่เนี้ยแล้วก็เคยมีดาวเทียมต่างชาติเข้ามา เราก็มีการแจ้งเตือนไปว่ามีการรบกวนสัญญาณเราไหมมีอะไรไหมแล้วคุณเข้ามาภารกิจอะไร
นอกเหนือจากภารกิจดังกล่าวแล้วกองทัพอากาศยังสามารถใช้ขีดความสามารถของดาวเทียมนภาหนึ่งให้สนับสนุนงานด้านบรรเทาสาธารณภัย งานลาดตระเวนและเฝ้าตรวจตามแนวชายแดน ไปจนถึงในเรื่องของการพัฒนาประเทศ
ดาวเทียมเนี่ยเพื่อความมั่นคงเนี่ยอยากให้ท่านเห็นว่าเราไม่ได้ใช้ทางทหารเอาไปสู้รบ นะฮะอย่างที่ผมบรรยายสรุปในห้องประชุมว่า ดาวเทียมทางพวกนี้ เราสามารถที่ใช้ในการพัฒนาประเทศเดี๋ยวคุณถ่ายไปเสร็จปุ๊บ เราสามารถที่จะเอาไปให้หน่วยต่างๆกรมผังเมืองนะครับกรมชลนะฮะ ป่าไม้เอาภาพพวกนี้ไปใช้ในการวางแผน หรือในการเกิดไฟป่าเราก็สามารถที่ไปถ่ายพวกนี้ช่วยเหลือดูตำแหน่งไฟป่าต่างๆนะครับ หรือในการใช้มาวางแผนช่วยน้ำท่วมอุทกภัยพวกต่างๆพวกนี้จะเป็นเรื่องของความมั่นคงที่เราคนประชาชนจะได้รับอะไร
ดาวเทียมนภา1เป็นดาวเทียมขนาดเล็กถูกสร้างโดยบริษัทเอกชนในประเทศเนเธอร์แลนด์มีขนาด 6U หรือ 10 x 20 x 30 เซนติเมตรและจะอยู่ในชั้นวงโคจรระยะต่ำที่ความสูงประมาณ 500 กิโลเมตรจากพื้นโลก แม้ว่าดาวเทียมดวงแรกของกองทัพอากาศจะถูกสร้างโดยบริษัทเอกชนในต่างประเทศแต่ในอนาคตอันใกล้นี้กองทัพอากาศได้มีการวางแผนเตรียมที่จะสร้างดาวเทียมขึ้นมาเองแล้ว
ผู้บัญชาการทหารอากาศท่านปัจจุบันว่าเราซื้อไม่ได้เราต้องมีการ P&D ก็คือ Purchase and Development ที่การซื้อและพัฒนาเองด้วยและต้องวางแผนที่จะสร้างดาวเทียมเองในอนาคตเราจึงวางยุทธศาสตร์กองทัพอากาศไว้ว่าต่อไปเราต้องสร้างเองในอนาคต เราจึงก็เป็นการเรียกว่าเราก็รวบรวมข้อมูล คนความรู้ทั้งหมดที่ท่านเห็นที่เราบรรยายวันนี้ครับเพื่อเตรียมการไว้ว่าในอนาคตอีกปี2ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องสร้างเองได้
ดาวเทียมนภา1จะถูกส่งขึ้นไปสู่ชั้นอวกาศด้วยจรวดเวก้าจากฐานยิงจรวดที่เฟรนช์เกียนาดินแดนของสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่ตั้งอยู่ทางตอนบนของทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญของการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจทางอวกาศเพื่อความมั่นคงและการพัฒนาประเทศในอนาคต ขณะเดียวกันกองทัพอากาศยังมีแผนที่จะส่งดาวเทียมนภา2ขึ้นสู่ชั้นอวกาศในช่วงปลายปีนี้อีกด้วย อำนาจ ลิ้มสกุลถ่ายภาพณัฐพงษ์ รอดกันภัยทีมข่าวทหารททบ5รายงาน
นี่เป็นเหตุการณ์สำคัญในหน้าประวัติศาสตร์นะคะต้องติดตามกันถ้าหากสภาพอากาศมีความเหมาะสมและได้กำหนดวันที่แน่ชัดนะคะทีมข่าวจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้จะลาคุณผู้ชมไปด้วยเพลงทหารแห่งแผ่นดินสวัสดีค่ะ
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน เกิดมาด้วยมีหัวใจ
ททบ5